เอาเรากลับมาต่อกันเลย โอ้ยสบายใจเฉียบเลยนั่นเอง <laughs> เฮ้
Hey, got a smoke?
เธอสูบบุหรี่ไหม
I do.
ก็สูบนะ เหมือนนายแหละ
The kind you like.
และแอม เบอร์อยู่ไหนเหรอฮะ
Now where's the amber?
อันที่จริงนะ
Unfortunately, it's not on me at the moment.
มันไม่ควรจะถามตอนเนี้ย
And you really should be telling me
และเธอควรจะพูดว่าฉันทำงานได้ดีมากแค่ ไหนด้วยนะ
what a good job I did. Busted my ass and managed to hide it right before I got caught.
แค่จะเอาตัวไม่รอด เลยต้องซ่อนไปนู่นซ่อนไปนี่ เนี่ย เฮ้ย ซึ่งแปลว่าฉัน
Which
ยังมีชีวิตอยู่เอ้ยเอ้ยชื่อไหนเฮ้ย
is why I'm still alive.
The deal was,
ข้อตกลงของเราก็ คือ
we get you out of here when you deliver the amber.
เราจะ พานายออกไปเมื่อนายส่งแอมเบอร์มาแล้วนะ
No amber, no protection, Luis.
ถ้าไม่มีแอมเบอร์ก็มีการป้องกันโอเคไหม
Such a stickler for details, huh?
ยังคิดเล็กคิดน้อยอยู่เลยนะ เอดา
Okay, then.
ก็ได้
I'll go get it now. How about that?
เดี๋ยวฉันไปเอาให้เลยโอเคไหม แหมพวกเอง เออ โอ้พวกเองไปร่วมมือกันตั้งแต่ตอนไหนเนี่ยฮะ
And I do have something else I need to get, too.
แถม ฉันยังมีเรื่องต้องจัดการอีกด้วยนะ เรื่องอะไรล่ะ ชื่อลีออนใช่ไหมล่ะ เออ อันนี้แกกว่าจะติดต่อมาได้
This is Roost.
นี่คือรูส
I've got some bad news, Condor One.
มีข่าวร้ายมาบอกน่ะ
With the weather like this, the chopper can't make its approach.
ด้วย สภาพอากาศแบบนี้แล้วเราไม่ สามารถเอาเฮลิคอปเตอร์ไปรับได้นะ
Can you stand by until it clears?
ต้องรอให้มันเคลียร์ก่อนอะ
Negative. Too dangerous.
ปฏิเสธมันอันตรายเกิน ไป
We're gonna get out of here and find someplace safe.
เราต้องออกไปจากที่นี่หาที่ ปลอดภัย
I'm sorry.
โทษ ที
I wish I could do more to help.
อยากจะช่วยได้มากกว่านี้นะ
Don't worry about it. We'll swim home if we have to.
ไม่ต้อง ห่วงเดี๋ยวว่ายน้ำกลับบ้านก็ได้
Condor 1, out.
คอนเดอร์หนึ่งเลิกกัน
Let's go.
อ่ะไปกันเถอะ
What's gonna happen to me?
จะเกิดอะไรขึ้นกับฉันอ่ะ
Right now,
ตอนนี้ก็
let's just focus on getting out of here.
หา ทางออกไปจากที่นี่ก่อนดีกว่านะ
Yeah,
ใช่
right.
มันก็ใช่นะ ว่ายน้ำกลับบ้านหาพ่อ เอ็งคิดได้ไงเนี่ยลีออนฮะ เฮ้ยพ่อค้า ช่วยดูด้วยกูจะเอาตัวไม่รอดเลยเมื่อกี้ สะบัดด้วย มีปืนใหม่ไหมครับเฮีย
I have something I think you like.
ผม ขอของ หน่อย เออขายไม้ได้ด้วย
Pleasure.
ขายลูกดอกซะหน่อยนะ
Thank you.
ขอบคุณ
Two guns straight. Ah, that there's a real boomstick, mate.
นั่นแหละของดี พวก
It will reduce your target to a bloody pulp.
ศัตรูนาย จะหายเป็นลูกโป่งเลย พวก เหมือนโดนยาฆ่าแมลงทีเดียวป้วงหายเลย เออผมไม่ตายหรอกแล้วใครจะเป็นลูกค้าผู้น่ารักขนาดนี้ฮะ ผมขอเวลาของจัดของสักครู่หนึ่งนะ โอเคสะอาดตากว่าเดิมเยอะมา
We've got company.
โอ
Keep moving, but quietly.
้ ไปเรื่อยๆนะแต่เงียบๆเข้าใจนะเฮ้ยเดี๋ยว
Got it?
อะไร เงียบไปเลยลุงนะคอย ฮะไหนวะ
Guess we're doing this!
โอ้ยไม่เห็น ไปแล้วครับไปแล้วครับไอ้นี่ไม่เกี่ยวผมทำพลาดเองโหตายละ เคาะระฆังหาอะไร อุ้ย แอชชี่ ตายแล้ว ตายแล้วแอชชี่ถอยออกมาเร็วแอชชี่แอชชี่อยู่ไหนเนี่ย โอ้ยเกือบ แอชชี่ ล่วงไปสิ
Coming.
มา เดี๋ยวนะ มาช่วยก่อน เกือบไปแล้วเดี๋ยวซื้อลูกซอง
Anytime.
auto shotgun มา ลูกซอง automatic ของดีจริงๆ อุ้ย โอ้ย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  โอ้ย ของเขาดีจริงๆแหมอยู่ไหน โอ้ย นี่ยางสดแน่ๆเลยยา ล่วงไปเลยป้า หัวแตกเลยนะ ไม่ต้องห่วงนะแอชชี่เธอปลอดภัยอยู่กับตูแน่นอน ต้องปกป้องเธอด้วยทุกอย่างที่มีเฮ้ย นุ้ย ไอ้นี่ไง
Sorry.
ขอโทษ ฮะอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวขอเช็คก่อนดิ เฮ้ยไปขายพ่อค้าได้แล้ว มีสมบัติเพียบเลยแต่ถ้าเกิดมีอัญมณีมันจะของดีกว่านี้อีก เฮ้ย ขอโทษกับผมหน่อยนะ เดี๋ยว ข้างล่างไปได้ไหม ไปได้เปล่าวะไม่ได้ ไป เราไปตามทางของเราก็เถอะ
Quiet.
เฮ้ยทำไมมันเงียบจังเลยว่าเงียบจังเลยเงียบผิวกติแล้วเนี่ย เฮ้ยไปไหนกันหมดวะเฮ้ย เฮ้ยมันยังไม่เห็นแอซี่มาเร็วแอซี่ มาเร็วดิ มาเร็ว คุยอะไรวะ ค่อยๆขึ้นค่อยๆไป ย่าอะไรเดี๋ยว แอชี่มาเร็วๆแอชี่ มันเห็นแน่ๆเลย วันนี้ เฮ้ยให้เธออยู่ตรงนี้ได้นี่หว่า
Stay here.
อยู่นี่
What?
เฮ้ยไม่ใช่ นี่กี่จุดวะเนี่ยต้องไขกุญแจเนี่ย นี่อีกแล้วเหรอ เอ้า ตามไปเฉยเลยอ่ะ เฮ้ย โอ้ เฮ้ยเดนจีเปล่าวะ โดดอย่างเท่ๆมาเยี่ยมไปเลยอันนี้
Great.
โอเคไอ้สองปลาบ้าเลือด อันนี้ ตัวเดียวไม่พอสองตัวอีก เอาไปแล้ว
Sorry, didn't realize that was yours.
โอ้โทษทีไม่รู้เป็นของพวกคุณอ่ะ อย่าเพิ่งร้อง ตกใจ เอาไปกิน
I am flat. Out of the way.
ลบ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  เฮ้ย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  อย่าเข้ามา อย่าละอย่าละอย่าละ ถอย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 อุ้ย อย่าละ เฮ้ย ถอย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  ปล่อย โอ๊ยไอ้เวรนี่อีกแล้วเหรอ นี่ สุดยอดไปเลย โอ้โห ก็ว่าล่ะทำไมมีตู้ให้หลบ
Hide.
ซ่อน
Nope.
I'm a one lady type of guy.
ว้า ไม่ตายหรอกแค่นี้พวกเองอะ วิตัวดีก่อน
Present for you.
ของขวัญมาฝากครับ ไปละ อุ้ยอุ้ยเยอะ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  ชี้หน้าหา ตายละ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 ชิบหาย ลบ ขวางหาอะไร เฮ้ยขวางหาอะไร อุ้ย ได้ยินเสียงจากด้านหลัง โอ้ตายละ ป้า ผมขอโทษด้วย ถึกไปไหนเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย ขึ้นก่อนขึ้นก่อนขึ้นก่อนอย่าสปีดอย่าเพิ่ง เฮ้ยตัวนึงไปไหนแล้ววะ ขึ้นมาดิอันนี้ก็ขึ้นมาดิ มา เฮ้ย เฮ้ย ไม่หยุดใช่ไหม หยุดสักที จะถึกไปไหนนี่เจ๊ เออ
Stay down, all right?
เอออยู่เฉยๆสักที ไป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  ให้เธออยู่ในล็อกเกอร์ไว้ก่อน ตายมากี่รอบแล้วเนี่ย โอเค sapphire มี sapphire ก็ยังดี
Next.
มายังจะยืนเฉย เฮ้ย กว่าจะล่วง โอ้ยไง มาไปกันเถอะ นี่สองป้านี่ดูก็ลำบากใจแย่เลยหวังว่าท่านประธานาธิบดีจะตกรางวัล <laughs> ขึ้นค่าจ้างหน่อยก็คงดี โอ้นี่ไง ก็ว่าตัวหนึ่งอยู่ไหนคุณนอนตายอยู่นี่เข้า
Are you hurt?
เจ็บหรือเปล่าเนี่ย
I'm okay.
ไม่ฉันสบายดี
You did well back there.
เออทำดีมากเลยตอนนั้นอ่ะ
Seems this isn't the first time running from creeps.
นี่คงไม่ใช่ครั้ง แรกใช่ไหมที่เธอหนีจากพวกโรคจิตเนี่ย
I can't tell if that's meant to be
ก็คงบอกไม่ได้ว่ามันเป็นคำชมหรือเปล่า ก็ถือว่ารู้จักกันดีแล้วกัน เออโอเค ทางไหนวะ อยากให้เธอมาบ่อยๆนะแอชชี่ ตามมา พร้อมบุกกับข้าศึกที่วีอยู่ ไง มาคัดซีน เฮ้ย
All right.
เอาละมาเลย อ๋อเฮ้ย
Ashley.
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้ยักษ์อีกแล้วอีกมาหน่อย พี่ครับเป็นโซนสุดท้ายหน่อยครับพี่ ถูกกระเด็นอีกแล้ว ลีออนโถ วิญญาณของเจ้าต้องได้รับการชำระล้าง เออ โอ้ แหมโชว์กล้ามเนื้อไปหนึ่งที มาเถิดลูกเอ๋ย
Ashley.
แอชลีย์วิ่ง
Hurry!
หนีหนีด่วนหนี หนี สู้ไม่ได้หนี เอ้ยอุ้ย แย่ละ ไม่มีที่ซ่อนโอ้ แย่ละโอ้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 มันจะทำแสบที่ทำแย่ละโอเคดีแฟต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 
This is gonna be bright.
ไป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 
Don't worry about them.
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไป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  ระเบิด เร็ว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  โอ้ยเฮ้ย
Ashley!
แอชลี่ เร็ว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  เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าเร็ว
Yeah,
เข้า
I'm fine.
สะพานสะพานทำไมเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
This way!
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ เฮ้ย
You okay?
เฮ้ยเป็นไรไหมเดี๋ยว ติด
We need to go.
ไปเร็วโชว์ skill หนึ่งไปหนึ่งทีมา
You gotta be kidding me.
ล้อตูเล่นอีกแล้ว
Then run!
ไปไปไป เออ เกือบแล้ว
Close one.
เกือบ เออ ใช่ ดีนะมันบินไม่ได้เนี่ย โอ้ยเกือบไปแล้ว ดีฟังนะ
You're the one he wants.
เธอเป็นคนที่มัน ต้องการ
If we see him again,
ถ้าเกิดเห็นมาเด็กก็วิ่งให้ไวเลย
What about you?
แล้วนาย อ่ะ
I'll do my job.
ก็ทำหน้าที่ไง เฮ้ยพ่อค้า มีของมาฝากมีของมาเพียบเลย
<laughs>
เอ อ
Gun rhymes.
อันนี้
Thank you.
ขอบคุณครับ
A deal well struck.
อ้าวไม่ต้องใช้แล้วเหรอ
<laughs> Thank you.
ขอบคุณครับแหม
Got a select comeback.
แล้วตูจะพูดชอกับมันทำไมซัฟไฟ
Any.
เอาละขาดแค่ตูเซ่ไปหลายรอบเนี่ยตูตายไปหลายรอบเหมือนกันเนี่ย <laughs> ไม่ให้กำลังใจเลยพ่อค้า
Be careful.
ระวังด้วย เออขอบคุณที่เป็นห่วง <laughs> แต่ตอนนี้ฉันต้องเป็นห่วงเธอมากกว่า เฮ้ยอีกแล้วโอ้ไอ้ยักษ์ ตัวอะไรคุ้นๆลีออน ไม่เป็นไรสกิลพระเอกไม่เป็นไร เฮ้ย มานี่ มาฟาดกันตัวมาต้องสนใจผู้หญิง มา
Cease
การต่อต้านของเจ้านั้นมันช่างไร้ค่า
pointless struggling.
จงละทิ้งกายเนื้อของเจ้าซะ
Abandon your body to will of our God.
ในตามประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้า
You're a shitty missionary. You know that?
โอ้ยพูดอะไรไร้สาระรู้ไหมฮะ โอเคยิงไปก็ไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่หรอกอันเนี้ย
Oh, Almighty,
โอ้พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่เอ๋ย
grant me the strength
โปรดประทานกำลังให้แก่ข้า
to crush your enemies.
เพื่อที่จะทำลายศัตรูของพระองค์
Son of a bitch!
ไอ้แม่ย้อย
Ashley!
แอชลี่วิ่ง
Okay.
โอเค จัดให้ไปหนึ่งที
Hasta luego.
ฮัสตาลาเวโก้ อะไรวะเหมือนฮัสตาลาเวซ่าเปล่าวะ พระเจ้า ข้าขอขอบคุณ ของขวัญจากท่าน
You want to get ugly?
ฮะอย่าเอาไปลองแล้วใช่ไหม เข้ามาเลยมาอุ้ยตายแล้วตัวใหญ่ที่เผง โอ้โห ไม่ให้ตัวหลบเลยมา เฮ้ย เฮ้ยหลบ ขึ้นขึ้นขึ้นมาขออยู่ระดับเดียวก็เองหน่อยมา ไปดูไปดูไปดู เฮ้ย อะไร พูดอะไรไม่ทราบมะ เฮ้ย มา เดี๋ยวนะมีอะไรบ้างมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง ไม่มีระเบิดเฮ้ย เกือบ เฮ้ยวืด เฮ้ยลงอุ้ยอุ้ยอุ้ยเท่ ตัวยิงวืดอีกแล้วเหรอ เฮ้ยอุ้ยเกือบ เฮ้ย ไม่ได้เว้ยสไนระยะนี้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยววิ่งจะพังเปล่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ สไนไม่ได้ระยะนี้สไนไม่ได้ เอ้ย
That had to have done something.
แหมอย่างนั้นก็เอาให้เองเจ็บได้หรอวะก็ยังดีเฮ้ยลบ แหม ช่างโง่เง่าอะไรยิ่งนี้ ขอขึ้นแป๊บนึง มีจะพังแล้วจ้านายจ๋า หล่อเท่ไปหนึ่งทีมา เฮ้ยไอ้นอกคอกนี่ เออมา ตัวมันหลุดไปแล้วมา ตายแล้วใช่ไหม เออมันยังไม่ตาย เฟส2ดูน่ากลัวกว่าเดิมอีก รู้ไหมอะไรไทยเองดูน่ากลัวกว่าเดิมอะ
Guess your tap dancing days are over.
ดูเหมือนแกใกล้จะตายแล้วนะเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวโอ้โหอะไร ยิงไม่โดน เฮ้ย เฮ้ยลบโอ้โห ความไม่เกรงใจตัวเลยแหม่ อย่าละ นะเดี๋ยว ไม่ใช่ มาดิ เฮ้ยไม่ใช่มือนี้ เฮ้ยลบ รุนแรงเลย ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป จับให้หนึ่งที แต่ดอกหน้าเอง เฮ้ยลบ สะเทือนบ้างมั้ยเนี่ย เฮ้ยจะทำอะไรอ่ะ โอ้โหโอ้โห สกัด เฮ้ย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 เฉียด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  เฮ้ยลบ เฮ้ย ไม่ต้อง พระเจ้าเอง
Running out of options, huh?
ก็เรื่องของเขาเฮ้ย หลบ เริ่มหมดตัวเลือกแล้วใช่ไหมเองอะฮะ เฮ้ยหลบ เองตีตัวไม่โดนแล้วล่ะอย่างนี้ เฮ้ยหลบโอ้โหเต็ม เฮ้ย เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ยยิง โอ้ เอ้ย โอ้โห อุ้ย มันจะมาแต่ตู้หาข้าวแล้ว ลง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  อุ้ย เอาแฟตไว้ไปกิน โอ้ กูจะไม่ไหวกับเองแล้วนะเฮ้ย น่ารำคาญ เฮ้ย หลบยังไงก็ไม่รู้ละแต่ที่แน่ โหลด แซดเลอร์ กว่าจะตายนั่นเอง เดี๋ยวจะไปเอาลูกตามันด้วยเนี่ย ไปช่วยหน่อยเร็ว จะเรียกมันโดดออกมาได้ไหมไม่ได้ ช่วยหน่อย ลีออน
This place is coming down!
มันจะไหม้หมดแล้ว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแปลว่าก่อน
Give my regards to your god.
ฝากความ คิดถึงไปถึงพระเจ้าของแกด้วยแล้วกันนะ เอาทางนั้น โอ้ย ความควักตีของตัวไปเลยแล้วกันมา ลีออนเร็วๆ โอ้ย
You're welcome.
ด้วยความยินดีนะแหม
Thanks.
ขอบใจ
This fire's bound to catch their attention.
โอ้ย ไฟมันจะล่อความสนใจพวกมันรีบไปเถอ
Let's keep moving.
Leon?
ะลีออน
I'm not gonna turn into one of them, right?
จะไปกลายเหมือนพวกมันใช่ไหม
I won't let that happen.
ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอกนะ
I promise.
สัญญาเลย มันหลบยังไงวะไอ้ที่มันปาไม้ใส่เนี่ยประสาท <laughs> แค่ถึง session หลักของเกมนี้ละกว่าจะมาถึงนั่นตู เฮ้ยพ่อค้า แปลว่ากลับไปไม่ได้แล้วใช่ไหม
What's going on?
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ มีคนไล่ยิงเราเปล่าวะ
Well,
ก็
at least we don't have to worry about being followed.
อย่างน้อยก็ไม่มีใครต้องมาตามเราแล้วมั้ง
Come on.
ไปเถอะ โอเคจบอีก chapter หนึ่ง ไว้มาต่อ chapter ต่อไปนะครับ ไว้เจอกัน